เรื่องเกี่ยวกับกกต.ซึ่งวันนี้ดูเหมือนว่าไม่เป็นเอกภาพ หลังจากที่มีการให้ใบแดง คุณสดศรีเองนะฮะ ซึ่งถือว่าจะบอกว่าเสียงข้างน้อยก็ไม่ได้เพราะเสียงมันเท่ากันอยู่สองกับสอง นะครับ การที่ ประธาน ออกมาชี้นะครับว่าให้ใบแดงเก่งการุณเนี่ย ในอดีตเนี่ยฮะ ในกกต.ชุดตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ย การวินิจฉัยให้ใบแดงเนี่ยต้องเป็นเอกฉันท์ เอกฉันท์นะฮะก็คือห้าคน แต่วันนี้เนี่ย ใช้เสียงข้างข้างน้อยข้างมากผมไม่ทราบนะฮะแต่เสียงมันออกมาเท่ากัน ถ้าบอกว่า จะเอาเสียงนะครับ ในห้าเสียงเนี่ยอย่างน้อยๆสักสี่ต่อหนึ่ง ถ้าประธานออกด้วย ก็ยังยัง ยังยังบอกว่าเออ ยังพอฟังได้ แต่นี่มันสองสองเท่ากันบังเอิญ ท่านสมชายเองวันนั้นไม่ได้เข้านะครับ ฉะนั้นผมต้องฝากเรียนถามไปทางกกต.ว่า ขณะนี้มีสำนวนอยู่ในมือเนี่ยเท่าที่ทราบมานะฮะ ประมาณยี่สิบกว่าสำนวน กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาให้ทันวันที่สามกรกฎาคม เรื่องบางเรื่องเนี่ย ท่านกำลังชี้เป็นชี้ตายสส ซึ่งเป็นอนาคตของเขานะครับนั้นฝากว่าองค์ประชุม ของ ศาลเนี่ยน่าจะอยู่จนครบ นะครับถ้าอยู่ไม่ครบแล้วเนี่ย ตัว ไม่ใช่ศาลนะฮะกกต.องค์ประชุมต้องครบนะฮะถ้าไม่ครบเนี่ยผมว่าก็รอให้ครบก่อน เพราะแต่ละท่านเองนั้น ถือเสมือนว่า ต้องใช้ วิจารณญาณในเรื่องของการตัดสินบุคคล นะครับเหล่านั้น แล้วก็ คงไม่มีนะฮะในอดีตที่ใครขึ้นเวทีไปต่อว่าต่อขานเนี่ยเขามีคดีฟ้องอยู่แล้ว นะครับของเก่งการุณนี่เขาก็มีคดีฟ้องฮะใน อัยการเขายกฟ้องทุกคนก็ทราบ แล้วทำไมไม่เอาตรงนี้ไปประกอบการพิจารณา แต่ถ้ามีบรรทัดฐานนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าการไปพูดติติง ในประเด็นต่างๆเพราะนี่เป็นเรื่องการเมืองนะฮะการแข่งขันต่อสู้กันมันก็ต้องมีประเด็นต่างๆที่จะต่อสู้กัน ถ้าไม่มีการพาดพิงกันนะฮะถ้าพาดพิงหนัก นะครับก็ไปฟ้องร้องเอา ถ้าเป็นการใส่ร้ายและไม่เป็นจริง นะครับหนักๆก็มาว่ากันในเรื่องกรณีการพิจารณาแต่อดีตไม่เคยมีฮะแต่สิ่งที่ผมจะฝาก และที พรรคการเมือง นะครับตอนหาเสียงเนี่ยใส่ร้ายหนักๆเนี่ยเอาซีดีมาแจก ซีดีโจมตีเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย จนเป็น ที่ผมไปจับ กับสสพลภูมิเนี่ย กับสสอีกหลายคนเนี่ยในตอนเลือกตั้งเนี่ยซีดีจับได้เป็น หลายหมื่นแผ่น ที่แจกทั่วกรุงเทพมหานครทำให้ฐานเสียงของกรุงเทพมหานครคนเนี่ย เบี่ยงเบนการลงคะแนน ตรงนั้นมีคดีอันหนึ่ง ในเขตเลือกตั้งเนี่ยเขาตัดสินนะฮะศาลตัดสินแล้วจำคุก สองปี กับคนสองคนที่ดูโดนข้อหาดังกล่าวเอาซีดีไปแจก แล้วตัดสินแล้วนะครับชี้มูลครับตอนนี้เรื่องอยู่ในคดีอยู่ในศาลชี้มูลไปถึงตัวบุคคลที่จ้างวานก็คือผู้อำนวยการการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้ง ที่อย่างนี้เนี่ยเรื่องส่งไปที่ กกต.ผมทราบมาว่าเรื่องนี้ยกแล้ว ไอ้อย่างนี้ชัดๆเนี่ยอย่างนี้ชัดเจนนะฮะ การพิจารณาตรงนั้นทำไมทำไมมีการยกคำร้องตรงนี้ออก นะครับทั้งๆที่สื่อมวลชนก็ทราบตอนนั้นซีดีเต็มไปหมด แล้วจับได้เรียบร้อยทั้งคนเอาไปแจกคนจ้างวานตอนนี้โดนสอบ บังเอิญคนที่จ้างวานเนี่ย เป็น เป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งด้วย นะครับ ผมก็ต้องถามไปนะฮะถามไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งว่า เวลาพิจารณาเรื่องการใส่ร้ายเนี่ย อันนี้ถือว่าใส่ร้ายหรือเปล่า การแจกซีดี สมัยไทยรักไทยตอนหาเสียงเนี่ยรอบสองปีสี่แปดเนี่ย ซีดีของท่านทักษิณไปพูดเนี่ย เรามาแจกกันโดนใบเหลืองใบแดงกัน เห็นไหมฮะบรรทัดฐานของ ของกกตเนี่ยเอามาจากไหน ตั้งแต่สมัยแรก นะฮะ จนมาถึงตอนนี้เนี่ย มีการพิจารณาอย่างไร นะครับ แล้วก็สำนวนที่เหลืออยู่เนี่ย คงจะต้องฝากนะครับว่าอย่าเร่งรีบ แต่เข้าใจว่าเวลามันจำกัดนะฮะงั้นช่วยดูให้ให้ชัดเจน ผมเห็นใจคุณสดศรีนะครับเรื่องที่ออกมาพูดเนี่ย ในเรื่องการลงมติของกกตเนี่ย เป็นเรื่องซึ่งบางทีอาจจะมองว่าลับแต่เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย ถือว่าสาธารณชนต้องทราบเพราะกกตเองในการตัดสินก็ต้องมีความโปร่งใส แต่ คุณอภิสิทธิ์เองก็ไม่ควรพูดฮะ เวลาเข้ามาพิจารณาอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ย นะครับ ตัวเองก็ชื่นชมแต่อะไรที่ไป กลัวว่าจะไปพาดพิงหรือจะทำให้พรรคตัวเองเสียหาย ก็ออกมาต่อว่าที่เวลาในเรื่องของการเมืองเนี่ยเสียงข้างน้อย บอกว่าต้องเคารพ แต่ครั้งนี้เนี่ย ก็เหมือนกันแหละครับคุณอภิสิทธิ์เองก็ต้องไปดูครับก็เหมือนกับในส่วนของ ของสภาที่จะต้อง ถือมติ แต่มติก็ต้องชอบ นะครับในเรื่องในเรื่องดังกล่าว ครับ